วันนี้ลูกเสือเนตรนารีมีความรู้มาฝาก
ตอนเตรียมความพร้อมก่อนภัยแล้ง เฮ้ย ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังเลยนะเอิญ
นั่นน่ะสิเหงื่อไหลออกหมดแล้ว จากการที่เราได้อ่านบทความมา ตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว
ใช่แล้วจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์สภาพอากาศของประเทศไทย จะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูร้อนปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวร้อนจัดหลายพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสเลยนะ
ซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ป่วยเรื้อรัง ดังนั้นเราควรเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยแล้ง เพื่อลดความเสี่ยงต่อสุขภาพของเรานั่นเอง
จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเตรียมความพร้อมการรับมือกับภัยแล้งกันนะคะ หนึ่ง ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์และปฏิบัติตามคำแนะนำการป้องกันตนเองจากภัยแล้งจากหน่วยงานภาครัฐอย่างเคร่งครัด
สอง เฝ้าระวังสุขภาพกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเปราะบาง เช่น เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
สาม กินอาหารปรุงสุกใหม่อยู่เสมอ และนำน้ำมาต้มหรือกรองก่อนนำมาดื่มทุกครั้ง
สี่ ตรวจตราแหล่งสำรองน้ำของครัวเรือน ชุมชน และเตรียมกักเก็บน้ำ โดยทำความสะอาดที่พักน้ำก่อนสำรองน้ำ หากมีเครื่องกรองน้ำ ให้ตรวจสอบตัวกรองให้มีประสิทธิภาพ หากพบการอุดตัน สกปรก ให้ถอดเปลี่ยนหรือนำออกมาทำความสะอาดทันที
ห้า วางแผนการใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่เปิดน้ำทิ้ง ให้ใช้น้ำจากฝักบัวเพื่อชำระร่างกายแทนการตักน้ำอาบ จะประหยัดน้ำมากกว่า และนำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เช่น น้ำอาบ น้ำซักผ้า น้ำล้างผักผลไม้ หรือน้ำล้างจาน มาใช้รดน้ำต้นไม้
หก งดการจุดไฟ เผาหญ้า หรือสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่มีเศษวัสดุเชื้อเพลิง หญ้าแห้ง บริเวณรอบพื้นที่อยู่อาศัย เพื่อลดการเกิดไฟไหม้ ส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินตามมาได้
เจ็ด ปลูกพืชใช้น้ำน้อย เช่น พืชตระกูลถั่ว ข้าวโพด ทานตะวัน มันสำปะหลัง และพืชชนิดต่างๆ
ถ้าเราเตรียมความพร้อมก่อนภัยแล้ง ก็จะสามารถรับมือกับภัยแล้งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน
ขอขอบคุณสาระดีๆจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และกรมอุตุนิยมวิทยา
สามารถติดตามสาระดีๆของพวกเราได้ที่เพจ Facebook โรงเรียนบ้านเพชรมงคล และ YouTube โรงเรียนบ้านเพชรมงคลค่ะ
และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย